เวลาเขาทำอะไรไม่ถูกใจเราอะเราจะสอนด้วยวิธีดุด่าเขาเลยทำไมพูดไม่ฟังฮะออกจากโทรศัพท์บ้างสิลูกเดี๋ยวก็ตาบอดหรอกพูดภาษาคนไม่ใช่พูดภาษาควาย ก็เลี้ยงเขาอะเหมือนลูกคนหนึ่งก็เลี้ยงตามวิถีที่เราถูกเลี้ยงมาก็คือรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเราก็กังวลในเรื่องของการเล่นเกมเกินเวลาไม่ตั้งใจเรียนบ้างเราอะจะเป็นห่วงเขาในเรื่องการคบเพื่อนด้วยก็คือเวลาเขาทำอะไรไม่ถูกใจเราอะเราจะสอนด้วยวิธีดุด่าเขาเลยด่าเขาจนมุมอะเช่นอย่างเงี้ยกรณีที่แบบว่าทำไมพูดไม่ฟังฮะออกจากโทรศัพท์บ้างสิลูกเดี๋ยวก็ตาบอดหรอกไม่ดูข่าวหรือไงพูดภาษาคนไม่ใช่พูดภาษาควายเขาก็สวนกลับมาอีกทีนึงผมไม่ทำอะไรผิดมาหรอผมไม่ติดยามาหรอทำไมถึงแม่อุ้มว่าผมอย่างนี้เอางี้ดีไหม ให้ผมแบบว่าไปตายตายให้เรารู้รอดไปเลยแม่อุ้มจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าก็คือเหตุการณ์เนี้ยทำบ่อยมันเป็นเรื่องปกติของภายในบ้านไปแล้วเราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เราไม่ยอมอ่ะดุแล้วก็ด่าแล้วก็ตีเขาขนาดเขาหนีกลับไปที่ห้องเขานะเรายังกลับไปด่าเขาอีกอ่ะตีเขาแบบว่าจนเขาร้องไห้ก็คิดว่าไม่ผิดนะที่เราทำไปอ่ะเราก็หวังดีกับเขา จนมาวันหนึ่งเนาะ เรียกเขากินข้าวเขาก็อยู่ในห้องเหมือนเดิมเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรของเขาอ่ะจัดโต๊ะเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ไม่มาเลยเรียกเขาอีกทีหนึ่งพูดดีๆเขาหนูมากินข้าวได้แล้วได้เวลากินข้าวก็มากินข้าวอันนี้สักพักเขาก็เดินมาเขาก็พูดของเขาขึ้นมาด้วยว่าชีวิตผมเรื่องของผมยุ่งทำไมไม่ต้องยุ่งผมไม่กินก็ได้นั่นคำนั้นปุ๊บแล้วก็ปิ๊ดเหมือนเดิมเรารู้แหละว่าบนโต๊ะกินข้าวอ่ะมันมีอุปกรณ์อะไรมั่งเราก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็ขว้างใส่เขาแต่มาดูอีกทีนึงไอ้ที่เราหยิบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวมันเป็นส้อม คือเฉียดตาเขานิดเดียวเองหลังจากนั้นน่ะเขาก็ร้องไห้มองเราด้วยความที่แบบว่าหวาดกลัวไปเลยอ่ะแล้วทำให้เราดึงสติกลับมาแล้วเราก็ไม่พูดอะไร หลังจากวันนั้นนะ เราก็ อยากเปลี่ยนตัวเองจนได้มาเจอโครงการคุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยนทางวิทยากรในโครงการเนาะจะสอนเราว่า ให้พูดซอฟๆนะค่อยๆพูดนี่คือหลักสำคัญช่วง 2-3 วันแรกอ่ะเราลองเข้าโครงการแล้วกลับมาใช้กับลูกเขากำลังเรียนออนไลน์เสร็จเราก็อยากรู้อยากลองใช้เลยอ่ะก็เลยมาพูดกับเขาเรียนเสร็จแล้วเหรอลูกเหนื่อยไหมหิวไหมเขาก็ทำท่างงหน้างงๆนะเป็นไรอ่ะแปลกมาแปลกอย่ายุ่งอะไรเงี้ยพูดเหมือนเดิมสักพักแม่อุ้มก็ปี๊ดขึ้นมาที แม่อุ้มผู้สาตั้งใจพูดนะผู้สาพูดดีๆนะหวังดีนะก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมเราก็กลับไปคิดลองดูสักตั้งลองพยายามอีกนะคือลองไปเรื่อยอ่ะลองหลายวันอ่ะคำพูดเดิมอ่ะแล้วคุณแม่ก็ลองแบบว่าไม่เถียงเขาให้ฟังเขาพูดไปให้หมดแล้วก็พูดแค่ 2-3 คำแล้วก็เดินออกมาเริ่มหลายๆวันต่อมาเรารู้สึกดีขึ้นอย่างไม่คาดคิดอาจจะไม่ 100% นะแต่มันรู้สึกมันดีขึ้นทีนิดทีนิดทีนิดน่ะ ผลจากการพยายามของเราเนาะที่ไม่หยุดน่ะมีเหตุการณ์วันนั้นน่ะเราอ่ะกำลังทำกับข้าวอุ่นกับข้าวเพื่อเตรียมกับข้าวเขาให้เขากินเขาเดินมาดูเราเราก็หันไปบอกเขารอก่อนนะลูกกำลังทำอยู่เลยอุ๊ยยังเหลือหม้อข้าวยังไม่หุงข้าวเลยลูกไม่นานเขาก็ไปหยิบหม้อหุงข้าวมาถามว่าแม่อุ้มทำยังไงเลยรู้สึกตื้นตันใจอ่ะที่เขากลับมาพูดกับเราแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยบอกเขาเขาจะไม่สนใจอันนี้เขาจะเดินหนีไปเลยเดินไปเล่นโทรศัพท์บางทีก็ออกไปเล่นข้างนอก แม่ก็อยากเปรียบเทียบนะเรื่องของคุณแม่เหมือนกับพาเขาว่ายน้ำข้ามคลองอยากให้เขาลงเล่นน้ำจริงๆเลยแล้วสักพักเขาก็ทำไม่ได้เลยเราก็ตีเขาอีกดุด่าเขาอีกเรื่องแค่นี้ทำไมทำไม่ได้จริงๆวิธีนี้เราคิดว่าไม่ผิดเลยเพราะเราเคยถูกสอนมาแบบเนี้ยเขาฟังบ่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเขาก็ทนไม่ไหวจนแบบว่าเขาปล่อยตัวเองอะจมน้ำลงไปเลยอะเราก็เปลี่ยนวิธีในการสอนว่ายน้ำเนาะโดยใช้คำพูดให้กำลังใจเขาเห็นไหมหนูก็ยังทำได้เลยหนูพยายามนะหนูเก่งขึ้นเยอะเลยนะสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถว่ายน้ำข้ามคลองได้ จากป้าที่เคยดุด่าว่าเขาหรือตี เนาะก็กลายเป็นป้าที่ใช้เหตุผลมากขึ้นพร้อมกับอารมณ์แจ่มใสกับเขาแทนถ้าเรายังไม่ปรับปรุงตัวเองไม่พยายามทำตอนนี้หลานก็คงยังไม่มีความสุขเราเลยให้ค่ากับการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนาะเราไม่อยากรุนแรงกับเขาด้วยการตีและก็ทางคำพูดเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาร้องไห้อีกลดความคาดหวังไม่ต้องถึงขั้นเรียนดีเลิศหรอกในเรื่องของงานบ้านถ้าเขาเลิกเรียนเขาค่อยมาช่วยก็ได้ให้เขารับผิดชอบตัวเองแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเราจะใช้น้ำเสียงอ่อนหวานมากยิ่งขึ้นเพื่อให้บรรยากาศในบ้านน่ะผ่อนคลายเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเราจะคอยจับผิดเขาตลอดเวลาค่ะสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความพยายามของเราเองทำให้ความสัมพันธ์เรากับหลานน่ะดีมากยิ่งขึ้นด้วย
สนใจสมัครโครงการคุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน เพื่อเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับลูกหลานให้ดีขึ้น พิมพ์คำว่าสนใจ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ